I give in to the lesser fight.
สวัสดีครับผม TOP OFFSIDE นะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดให้ FC นะครับผม อี พี ที่ห้านะเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะห้านะครับ เป็น ไอ ดี ของน้องคนนี้นะครับ น้องฮาร์ดนะครับผม โจทย์นะครับผมคือโรนัลโดตัวเดียวเลยนะครับ และสูตรใหม่ของเราในวันนี้นะครับผม คือ ผมใช้แล้วมันแตกบ่อยมากนะครับผม คือกดไปที่กูตัวหนึ่งครั้ง แล้วกดแช่ไปสามวินะครับผม แบบนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับผม นี่ฮะ กดไปที่กูตัวหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ก่อนเปิดแช่สักสามวิครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โห มาแล้วครับ สองทีเท่านั้นครับ สองทีเท่านั้นครับ โรนัลโดปิดฉากเลยครับ โจทย์ของเขาคือโรนัลโดตัวเดียวคือหยุดเลยครับ โรนัลโดดิ เฮ้ย เท้าขวาครับ ไม่ใช่แขนยาวครับ เท้าขวา โกนหัว ลองทรงสูง โรนัลโด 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 โอ้โห เรียบร้อยครับ โรนัลโดมาแล้วครับ เอ้ย โอ้โห ออกไวเกิน ออกไวจริงครับ ท่านผู้ชม รอบนี้โอเคครับผม เดี๋ยวผมสุ่มสักอีกแปดร้อยทองนะครับ ให้เหลือสัก หนึ่งพัน ทองนะครับ หรือว่าจะออกอีกหรือไม่ แต่ภารกิจของเราจบแล้วนะครับ เพียงสองทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอเปิดอีกสักแปดร้อยทองนะครับ เหลือทอง หนึ่งพัน ทองไว้ให้น้องเขานะครับ มา อือหือ ไปต่อครับ สูตรใหม่นะครับ ไปลองใช้ได้นะครับผม ส่วนใครที่อยากให้ผมเปิดให้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ก็ทักมาให้ผมเปิดให้ก็ได้นะครับ เปิดให้ฟรีเลยนะครับผม ทางระบบ iOS และ Android นะครับ น้องคนนี้ก็เติมไป เอ่อ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สองเก้าเก้า หรือเปล่า หรือ ห้าเก้าเก้า ไม่รู้นะครับ โอเค โห เงียบ เงียบเลยครับ มา สองร้อย ทองแรกเงียบเลยนะครับ โรนัลโดถือว่าเป็นโจทย์ยากเลยนะครับผม แต่ว่ามันออกแบบนี้ก็ถือว่าง่ายเลยนะครับ มา อือหือ ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราได้โรนัลโดแล้วคุ้มแล้วครับผม คุ้มแล้วครับ ไม่มีอะไรให้เสียแล้วนะครับ เพียงแค่เปิดลุ้นไปว่ามันจะออกอีกสักกี่ครั้ง เอ้ย ออกสักอีก อีกครั้งไหมครับ มันจะออกสัก อีกครั้งไหมโอ้โห ส่วนใครที่อยากให้ผม รีวิวตัวนะครับ เดี๋ยวพยายามจะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม ถ้า ทำได้นะครับ คอนเทนต์นี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผม มา โอ้โห น่าจะไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับ ก็ดีใจไปด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนนี้นะครับ โจทย์คือโรนัลโดตัวเดียวก็ รับไปเลยครับโรนัลโดครับสองร้อยทองแรกครับ โอเคครับเหลือหนึ่งร้อยทองสุดท้ายเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ มา กูตัว ช่วยอีกหนึ่งครั้ง ก่อนเราจากไปหนึ่งสองสามไป เฮ้ย โอ้โห โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปก็ มารับชมสูตรหรือแจก ไอ ดี เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับใครที่อยากให้ผมเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมทักเข้ามาให้ผมเปิดให้ได้ฟรีเลยนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ผม TOP OFFSIDE นะครับ ไม่มีอะไรที่จะ พูดแล้วนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีจริงๆครับผม สองร้อยทองได้ก็โรนัลโดก็แตกเลยนะครับ โอเคฮะ ใครอยากให้ผมเปิดให้ก็ทักเข้ามานะครับผมผมก็เปิดให้ทุกคนเลยนะครับผม พยายามจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคไปจริงๆครับผมสวัสดีครับ